เอาอีก เอา เออ
หลับเลยแค่ลูบหัวก็แบบหลับแล้ว เนี่ยตอนนี้ก็ใกล้แล้วเคลิ้มแล้ว
ตามันเริ่มปล่อยๆนะเพื่อนๆเห็นไหม
นิ่งนิ่งนิ่งตอนละ
ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka นะครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์นะกด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆตอนนี้ครับว่างจากงานละครอีกแล้วนะก็มาอัปเดตนะครับเจ้าปูตินนะครับเป็นนกแก้วตัวแรกของผมนะอันนี้ก็คืออิเล็กตัสนะครับเพชรพูนะ ที่ซื้อมา 8,500 บาทนะจากจตุจักรเนาะ ก็เลี้ยงมา2 อาทิตย์แล้วก็เชื่องมากๆเลย ปีกเบิกเริ่มแดงแล้วเพื่อนๆดู ก็ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนาะเลี้ยงมา2 อาทิตย์ เป็นยังไงบ้างนะก็คือหนึ่งเลยเสียง ก็ ถ้าอยากจะได้อะไร หิวจะกินหรืออะไรเงี้ยจะร้องเรียกแบบนี้เลยนะ แต่ร้องเรียกแบบไม่พร่ำเพรื่อนะไม่เหมือนแบบ cockatiel เหมือน sun นะจะร้องทั้งวันนะอันนี้ร้องแบบแค่เช้าก็เย็นนะครับ ร้องแค่แบบตอนหิวนี่เองนะ อยากจะกินแล้วอยากจะอะไรแล้วเรียกร้องเจ้าของ ให้เจ้าของมาป้อนอะไรเงี้ยขี้อ้อนนะครับ ก็ เอามาตอน2 เดือนนะตอนนี้ก็2 เดือน20 วันได้แล้วก็ถือว่าเชื่องเลยฝึกง่ายนะผมก็ ฝึกเรียกบินแล้วก็ขี้อ้อนมากนะเดี๋ยวจะขี้อ้อนขนาดไหนนะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูด้วย สำหรับเล็กตัสนะที่เขาว่า มันเป็นนกปราบเซียนนะมันดุเหลือเกินนะอะไรแบบนี้เนาะ แต่ก็ถือว่า ดุไม่มากเพื่อนๆถ้าเลี้ยงตั้งแต่ลูกป้อนเนาะแล้วแต่เราสอนดีกว่าแล้วก็นิสัยนก ต้องทำความเข้าใจกับเขา ก็เป็น นกตัวแรกของผมเลย ก็เดี๋ยวจะมาเรียกบินกัน ในการเรียกบินนะครับก็จะมีอาหารลูกป้อนเนาะ ที่ผมชงไว้ห้ามร้อนนะครับเอาอุ่นพอไม่เกิน37 38ดีต่อนกเนาะ แล้วก็จะมีนกหวีดนะครับ ที่ทำสัญลักษณ์ไว้นะครับว่าปี๊ด ให้นกบินมาเนาะแล้วก็จะได้รางวัลจากเรานะเป็นอาหารนะอะไรแบบนี้เนาะแล้วแบบวันไหนนกหลุดจะเป็นประโยชน์ด้วย นกได้ยินเสียงนกหวีดนะครับก็อาจจะจำได้อาจจะกลับมาหาเรานะครับอะไรแบบนี้เนาะ โอเคตอนนี้ก็เรียกบินได้ประมาณ2 เมตรแล้วนะสำหรับตัวนี้ ที่ร้องแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะหิว แต่ถ้าได้กินเดี๋ยวได้หยุดร้องไปเองโอเค เดี๋ยวเรามาเรียกบินกัน ก็ฝึกมาหลายวันแล้ว ก็เดี๋ยวถอยมานะประมาณนี้นะ โอเคเพื่อน ก็ประมาณนี้เนาะ บินมาทีผมว่าจะให้2 สลิงนะ ก็ตัวหนึ่งก็จะป้อนอยู่ประมาณ40 ซีซี2 ทีก็8 ซีซีอะไรแบบนี้นะ ในการชงก็ห้ามชงข้นจนเกินไปนะแม่นะเดี๋ยวนกไม่ย่อยเป็นปัญหาอีก เอาลงลูก
Okay.
เก่งมากเก่งมาก ก็วันหนึ่งก็ป้อน2 มื้อเพื่อนเช้าเย็นแค่นั้นเองไม่มีอะไรนะก็นกก็ จะ3 เดือนแล้วเนาะก็เลี้ยงประมาณนี้ ก็เล่นทุกวันคุยเรื่อยทุกวันนะประคบประหงมมากเลยสำหรับตัวนี้นะ ตัวเดี๋ยวโตมามันไม่เอาเราเนาะ ไม่เล่นกับเขานะครับอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวจะกลายเป็นนกอินดี้นะ ก็ส่วนตัวแล้วนะครับก็ เขาว่านะครับตัวเมียมันจะดุกว่าตัวผู้เนาะตัวผู้เนี่ยนะ ซอฟลงมาหน่อยนะผมก็เลยเอาตัวผู้มาเลี้ยงนะเป็นตัวแรกนะ ก็โครงการต่อไปก็อาจจะเอาตัวเมียอีกสักตัวนะครับอยากจะให้เข้าคู่กันเนาะอะไรแบบนี้นะ เดี๋ยวดูก่อนนะว่าเขาจะยอมหรือเปล่านะ แล้วเดี๋ยวอยู่ที่งบของเราด้วยนะว่าถึงหรือเปล่านะแต่ ราคาก็จับต้องได้นะเนี่ยเดี๋ยวรองบประมาณอีกสักนิดนึงนะ
Okay.
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเด็กตัดนะ ก็ใครที่ เลี้ยงอยู่ในหอนะไม่แนะนำเลย เสียงดังเอาเรื่อง เก่งมากลูกเก่งมาก โอ้กินหมดแล้วนี้ สงสัยจะหิวนะครับ ก็การเลี้ยงก็ไม่มีอะไรก็ป้อนเช้าเย็นกลางวันผมก็จะให้พวกธัญพืชไว้เนาะให้ผลไม้ไว้หัดแทะ ก็ประมาณนี้ ก็ฝึกบินได้ประมาณฝึกเรียกบินนะประมาณ2 เมตรได้แล้วตอนนี้ ก็อยากจะขยายความไกลไปเรื่อยๆเนาะ จาก2 เมตรก็เป็น4 เมตรเป็น6 เมตรอะไรเงี้ยเนาะ หมดแล้ว เก่งมากลูกเก่งมากขึ้นมา รู้นะรู้มากเลย ปีกเปิดก็แดงหมดแล้วเนี่ยขนเริ่มขึ้นแล้วเห็นไหม ไม่หวงปีกเลยนะตัวนี้ไม่ค่อยหวงปีกไม่หันมาแว้งอ่ะ โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับ นกแก้วตัวแรกของผมเนาะ กินเสร็จแล้วจับหน้าอกหน่อยนะว่ามันตุงขนาดไหนนะเวลาจะป้อนก็จับอีกทีนะว่าย่อยหมดหรือเปล่า โอเคประมาณนี้นะก็เดี๋ยวไปดูความขี้อ้อนนะครับของเจ้าปูตินกันนะว่าเป็นยังไงบ้างนะ ไปเลย ก็ตอนนี้นะครับเราก็ให้อาหารปูตินนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ สร้างความคุ้นเคยกับนกนะครับ ก็ตอนนี้ก็อายุ2 เดือนครึ่งนะเกือบ3 เดือนแล้ว ก็เรียกบินนะครับ ระยะเมตร2 เมตรนี่ได้แล้ว ก็กำลังฝึกทำความคุ้นเคยกับนกเนาะ ถ้าเทียบกับเสียงร้องนี่ร้องดังไหมหมิว
ดังมากยิ่งแบบว่ายิ่งหิวอ่ะหิวมากๆก็ยิ่งจะร้องดังแบบ มันแหกปากอ่ะ
แต่ว่าจะร้องวันหนึ่งแค่2 รอบเนาะร้องแค่ขอกินน่ะ ถ้าเขากินอิ่มแล้วนะป้อนเขาแล้วนะเขาก็จะไม่ยุ่งเลยใช่ไหม
ใช่จะร้องแค่เช้ากับเย็นคือตอนให้อาหารหรือป้อนอ่ะ
แล้วก็ ใช้เวลาตอนหิวนี่แหละฝึกน้องเขาเรียกบินเนาะ โอเคก็เดี๋ยวจะมาพาดูนะครับว่าปูตินอ้าว บินมาหากล้องนะครับก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าปูตินนะครับขี้อ้อนขนาดไหนนะเพื่อนนะ ก็เห็นที่สูงไม่ได้นะจะบินใส่นะครับไหนลอง กล่อมปูตินนอนสิ
พูดติดที่
<laughs> ปูตินขี้ ก็ เวลาจะเล่นนะครับก็แนะนำให้เอาผ้านะมาลองแบบนี้นะเพื่อนๆนะเพราะว่ามันแบบกันไม่ได้นะพวกนกอะมันจะอึมันก็อึเลยอ่ะ ก็เดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวจะกล่อมนะ ดูความขี้อ้อนของเขาเนาะ ก็ชอบอยู่กับคนนะแบบติดคนมากๆ เนี่ยจะบินมาอีกแล้วจะบินมาอีกแล้วดู ก็ส่วนมากนี่ผมจะเป็นคนเลี้ยงเขานะครับ จะป้อนเขาตลอดนะสำหรับปูตินนะครับ เอาแล้ว ให้แม่กล่อมหลับก่อน ก็น้อยๆนะผมก็ จะเอามาเล่นนะครับหลังเลิกงานเนาะมากล่อมนะครับโอ้ยไม่ยอม เป็นไรไม่ยอมหรอก ไม่ให้แม่กล่อมเหรอเนี่ย
เขารักพ่อจริงๆเลยนะ
ก็เดี๋ยวขอกล่อมกันนะเพื่อนๆนะแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะตอนนี้ไม่ยอมเลย เห็นกล้องนี่จะบินเข้าใส่เลยเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวขอไปกล่อมปูตินแป๊บนะไม่ให้ความร่วมมือเร็วนี้ ก็ตอนนี้นะครับปูติน อยู่ในสภาวะสงบนิ่งนะ ก็ติดคนมากๆนะครับ นอนตักนอนอกนะครับหรือว่าขึ้นไหล่นะ ก็จะหลับไปเองนะครับประมาณนี้นะ ไหนแค่รูปหัวก็ตาก็ไอ้เนี่ยนะสลับกันนะนี่เพื่อนๆดู ลองเปิด ถ้าอากาศเย็นนะจะห่มผ้าให้ด้วยนี่ แต่ก็จะกล่อมเป็นเวลานะเพื่อนนะเลิกงานมาก็จะเล่นกับเขาสักพักหนึ่ง แล้วก็เก็บใส่กรงนะครับ ไม่กล้าเอามานอนด้วยนะครับเดี๋ยว เรานอนแล้วเดี๋ยว นอนดิ้นนะครับพลิกไปพลิกมานะครับนกก็แบบกระดูกก็เล็กเนาะทีเดียวนะครับ เสียใจไปอีกนานเลย แค่พลิกมาโดนทีเดียวก็หักแล้วนะครับพวกนกเนาะ เนี่ยก็เลี้ยงง่ายครับเนี่ยดูนิ่งแล้วเกาหัวก็จะหลับแล้ว หมิวเนี่ยถ้าสมมติว่าง่วงมากๆนี่มันกล่อมหลับเลยไหม
หลับเลยแค่ลูบหัวก็แบบหลับแล้ว เนี่ยตอนนี้ก็ใกล้แล้วเคลิ้มแล้ว
ตามันเริ่มไปปล่อยๆนะเพื่อนๆเห็นไหม
นิ่งนิ่งนิ่งแบบว่าจะเก็บขาแบบนอนเลยอ่ะ
แบบ
ไม่ยืนอ่ะ
เอาขาแบบเก็บเหมือนไก่อ่ะเหมือนกกไข่นะ นี่เพื่อนๆดูตาก็ประมาณนี้นะสำหรับอิเล็กตัสเพศผู้นะครับ ก็ วัยกำลังแบบติดคนเลยอ่ะ ผมก็พยายามเล่นกับเขาทุกวันนะกลัวแบบโตมา เขาจะแบบไม่เอาเราเนาะก็เลยพยายามเล่นพยายามพูดพยายามคุยกับเขานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็ ประมาณนี้เนาะมาให้ดูความขี้อ้อนนะของอิเล็กตัสนะ ก็ได้ยินว่าเพศเมียนะครับก็ จะดุกว่านี้นิดนึงนะครับก็เลยซื้อเพศผู้มาก่อนเนาะ
Okay.
แต่อนาคตก็อยากจะได้เพศเมียนะครับ มาไว้คู่กันสักตัวนะ ก็ตัวนี้ก็กี่บาทนะหมิว 8,500 นะ
8,500 บาท
อายุ2 เดือนนะครับตอนที่ซื้อมานะครับตอนนี้ก็เลี้ยงมา2 อาทิตย์พอดีเลย2 อาทิตย์นิดๆเนาะ ขี้อ้อนไหมหมิว
ขี้อ้อนมากติดคน
รู้เรื่องไง
แบบว่าเราอยู่ไหนก็จะแบบบินตามแบบ บินบินยังไม่แข็งนะแต่ก็จะพยายามบินตาม
เอา โอเคก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ เจ้าปูตินนะครับอิเล็กตัสเพศผู้นะครับ ก็เกือบ3 เดือนแล้ว ก็พยายาม เลี้ยงนะครับแบบประคบประหงมเลย เล่นด้วยทุกวันนะครับพูดกับเขานะครับ แล้วก็ฝึกบินนะครับจากการป้อนอาหารเนาะอะไรแบบนี้เนาะ ก็ถือว่าตัวใหญ่มากนะ ก็ประมาณนี้นะ สำหรับใครที่มองอิเล็กตัสอยู่นะก็ อันนี้ก็เป็น ความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆเนาะหรือว่าประกอบการตัดสินใจในการซื้อนะ เพราะว่าตอนแรกผมจะซื้อผมก็ลังเลเหมือนกันกลัวเขาจะดุเนาะจะไม่เอาเราอะไรแบบนี้เนาะ เพราะว่าได้ยินว่า พันธุ์นี้ก็ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันเนาะกับความเชื่องอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่พอเลี้ยงแล้วก็ อยู่ที่การเลี้ยงดูมากกว่าเนาะกับนิสัยของนกแต่ตัวนะครับ แต่ถ้าเพศเมียก็ น่าจะดุกว่านี้หน่อยเดียวนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าไม่ดุนะครับ ก็เวลากัดก็แค่งับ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 นะครับ แรงเหมือน ยังเก็บไว้อยู่นะครับ
ไม่ฉก
ไม่ฉกบางตัวมันจะฉกเหมือนงูนะเพื่อนๆเวลาเจอมืออะไรแบบเนี้ยนะ ปูตินบอกเดี๋ยวโตก่อนเดี๋ยวจะกัดให้เลือดสาดเลย โอเคครับประมาณนี้นะสำหรับ นกแก้วตัวแรกของผมนะครับเจ้าปูตินครับอิเล็กตัสเพศผู้นะครับ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ละกันมาสอน ป้อนอาหารแล้วก็ฝึกบินเนาะแล้วก็ชมความขี้อ้อนนะครับของเจ้าปูตินครับนี่ โอเคประมาณนี้คลิปนี้ครับเป็นประโยชน์กับใครนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเลยครับเพื่อนๆนะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสำหรับอิเล็กตัสตัวแรกของผมครับเพื่อนๆ